เอาสวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านวันนี้ก็มาพอกับน้องสมใจคือเก่าเนาะน้องสมใจก็จะล้างหน่อไม้ จะล้างหน่อไม้ก็จะเมื่อ อุ่นตัวเองเท่าเลนอาบน้ำ มา ตัดหน่อไม้
ได้ ตัดเลยไหนมา ตัดนี่สิ
แต่เวลาตัดมันเรียวจังเลย รกนี่
เรียกได้
นี่ตัด
มาช็อกมาช็อกมันเกิดมัน เจอมันที่ วันนี้ช่วยสิบีค่ะ
อยากจะบี
nó số điều này nữa
กันคุณจอม
Là kiểu này ra ra
ปืนเลย ใกล้ช่อเองเลย
มันไม่บ่อย
ตั้งคือที่น้าเลย ไหนครับ เอาเล็กเก่าๆเอ๊ะ บีเดี๋ยวบางอย่าง เนี่ยอุ้ย มันก็ จะเอาหมดตลอด บอกกับลูก จำไปเลย
สองดิ
อันนี้เลย อันนี้
จับตะปูนี่ นี่จับตะปู อาปาฮาปูกาเมลาลาก็นี่ คือเรียกว่าไหนที่ลูกอันเลือบ่โยโยนี่
สวัสดีท่านผู้ชมตะเวน
สวัสดี
อาศัยกระปู
สวัสดีตะปูนี่ตะปู
อืม
นี่
อืม
เฮ้ยแล้ว เกิดมาก็ได้เพลนะอันไหน
เอาคลิปกูน้องสมใจก็จบแค่นี้ ท่านผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องสมใจนะเด้อเดี๋ยว น้องสมใจก็สวัสดีนะสวัสดีครับ
เล่นกว้าง.